นี่เราทุกคนอาการเสียงดัง ดังแตกแตกแตกเลยทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาถอดเบิ่งเม็ด ทุกคนวันนี้มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome chanel อีกแล้วทุกคนกับ Zoomer X เนาะทุกคนเนาะมีอาการเสียงดัง เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันมันว่ามันดังในจุดชามตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอยู่ในแถวๆนี้แหละเดี๋ยวข้าพเจ้าจะลองสตาร์ทเครื่องให้ทุกคนได้เบิ่งกัน นี่เราทุกคนอาการเสียงดัง ดังแตกแตกแตกเลยทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาถอดเบิ่งเม็ดมันเนาะทุกคนเนาะว่า เม็ดแตกหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ โอเค ทุกคนมาเบิ่งกันว่าการมีเสียงดังโอ้นี่ทุกคน ชามคาร์ดหลวมเลย แบบนี้บ่ได้ทุกคนดัง เนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเม็ดกัน เม็ดแตกหรือเปล่าเนาะ โอ้เรียบร้อยทุกคนเม็ด เห็นปะ เม็ดแตกเลย นี่แหละที่ทำให้อาการ ที่ทำให้มีเสียงดังเนาะทุกคนเนาะก็ เดี๋ยวจะมาถามเจ้าของเขา ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะชามตัวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะเปลืองเม็ดทุกคนเนี่ยเนาะ ถ้าบูทตัวนี้มันหลวมหนักๆเนี่ยมันจะเปลืองเม็ด เนาะ แล้วก็ จะมาประกอบและใส่เข้าไปทุกคนโอเค รถท่านใดที่มีอาการเสียงดังแบบนี้ก็ให้มาดูเม็ดทุกคนเนาะเม็ดแตก เห็นไหมทุกคน โอเค